สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับท่าน เวลา3 ทุ่มแก่ๆ 21 นาฬิกากาหลังเวลาเลิกงานจากทำโอ มาถึงบ้านก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็แม่บ้าน ทำอะไรให้แดกเมื่อวานนี้บอกแม่บ้านว่า แม่บ้านอยากกินไข่เจียวแหนม ไข่เจียวแหนมเปิดประตูมาแต่ยังไม่รู้อะไรเห็นแล้วไข่เจียวอ่ะเห็นแล้วแต่แหนมจะมีไม่มีไม่รู้มาดูนี่ แหกดูก่อนเลยแหกดูก่อนข้างในมีแหนมไหมมาลุ้นด้วยกัน แหกเข้าไปแหวกเข้าไป โอ้โห หล่น ไม่มีแหนมมีแต่ไข่ นี่อะไรอ่ะ โอ้ ดาว ไร้ราคีข้าวไข่ดาวไม่มา แม่ครัวหมาไม่แด ทำให้แต่ไข่เจียว หอมกลุ่น กลิ่นหอมละมุนนุ่มๆลองชิม กันอยู่ ใส่หอมซอย ใส่ต้นหอมทั้งใส่ หัวหอมด้วยนะซอยลงไป เย้ยดา ทิกา วันนี้ไข่เจียวมากับอะไร เฝ้า มอง หัวใจล่ำร้องเมียงมองฝันใฝ่ ปลาเห็ดนี่ไง แต่มีใครๆไม่ใช่หรอกคนทุกคนเขาเรียก ทอดมัน ลองชิม ทอดมันทอดมันกลัวหมาไม่แดก มันจะฝอย ใช้ได้แม่กลัวหมาไม่แดกทำเองดู ชิ้นเต่งๆน้ำจิ้มไม่ต้องซื้อมาปั้นปั้นแล้วมาทำเอง กินไปร้องไปให้หมายที่แม่แก่อยู่นะโดนไม่ต้องแดก ใบญาติไปอย่างนี้เขาไม่ให้กินข้าวแม่แก่ผมยากผมอะ สอนมา ข้าวเคี้ยวในปากหรืออะไรเนี่ยถ้าร้องเพลงถ้าอะไร โดนเลยหมายเด็กๆเถียงกันทะเลาะกันข้าวหม้อเดียวกันแดกทะเลาะกันแดกเลยจู้จู้ต่อหน้าต่อตา แล้วไม่กล้าอีกเลยอะ มาวันนี้เราก็ จู้สิจ้ะ สดชื่นสิจะรออะไร มานี่มา ข้าวมาแล้วกลับก็ต้องมาสิ ไข่เจียว ซอสไม่ต้องน้ำปลาพริก